สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ alctron นะครับ dk1000 นะครับ ตัวนี้ก็สั่งซื้อจาก Lazada นะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวมาแกะกันดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างวันนี้พี่อันซื้อเป็นสีน้ำเงินมานะครับผม ก็กล่องขนาดนี้เลยนะ ซื้อมาเพราะว่าดีไซน์มันด้วยอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ ความคลาสสิกของมันนะครับ โอเคซื้อแกะก่อนนะครับ แกะสิกล่องก็ใหญ่พอเหมือนกันนะซื้อแกะมา โอเค ข้างในนะครับมาดูการแพ็คนะครับของร้านนี้นะครับ ที่พี่อันซื้อผ่านทางอินเทอร์เน็ตเนาะ โอเคครับเขาก็จะแพ็คอย่างนี้นะโอเค อันนี้มันสายต่างหากเราไม่นับนะครับเพราะเราต้องการดูไมค์อย่างเดียวนะครับปึ๊บนี่ไมค์อยู่อย่างนี้นะครับ ในกล่องแพ็คขนาดนี้ โอเคก็ถือว่าแพ็คได้ในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้มีอะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้ก็เป็นใบเสร็จนะครับ ไม่มีอะไรช่างมันอ่ะอันนี้มาดูนะครับโอเคครับร้านนี้ก็ค่อนข้างที่จะแพ็คดีนะครับนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะ โอเคก็ ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้ในระดับหนึ่ง โอเคคราวนี้เรามาแกะกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงเอาพูดตรงๆนะครับที่ <coughs> ซื้อ alctron มาเนี่ยเพราะว่า เรื่องหนึ่งนะเพราะว่าเสียงเขาค่อนข้างที่จะดีนะครับ ในช่วงหลังอ่ะอย่างปีเนี้ยของที่เขาขายแรงมากนะครับ ก็คือว่าตัวใหม่นะครับ ยู เอส บี ตัว ซี ยู ห้าแปด นะครับคือมันทำได้ดีมากอ่ะ ซี ยู ห้าแปด ตอนนี้ไม่มีขายนะครับของหมดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไมค์คอนเดนเซอร์ซึ่งเป็นรุ่นเมื่อสองปีก่อนอ่ะเป็น เอ็ม ซี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เขาก็บอกว่าทำได้ดีแต่ว่าทุกวันนี้ถ้าเกิดใครจะเล่นพี่ไม่แนะนำ เอ็ม ซี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับพี่แนะนำ เอ็ม ซี ศูนย์ศูนย์สาม เพราะเขาบอกว่ามันพอๆกับโหลดในราคาครึ่งหนึ่งอ่ะเออนะครับเราก็เลยอยากจะรู้นะครับว่าไมค์นะครับที่เป็น dynamic มันจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่า ยู เอส บี ก็เขาก็ดูไปแล้วนะครับว่ารีวิวกันไปแล้วว่าดีนะครับไมค์คอนเดนเซอร์เขาก็รีวิวไปแล้วว่าดีนะครับเรามาก็มาดู dynamic นะครับไม่เข้าใจว่ามีใครทำ dynamic ลงนะครับ อืมฝั่งนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับตัวนี้ก็เป็นปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้อ่ะ เห็นไหมครับ Professional Classic นี้ปึ๊บโอเคครับเดี๋ยวก็จะมาแกะกล่องดูนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไงกันบ้าง อ่าตอนนี้ติดราคาด้วยนะครับว่าสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับอยู่อย่างนี้โอเค นะครับข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับโอเคกล่องก็แพ็กเกจสวยงามนะครับนี่อย่างนี้อย่างนี้โอเคแกะมาดูนะครับข้างใน แตรนข้างในเป็นอย่างนี้นะจ๊ะนี่เห็นไหมครับก็จะเป็นอย่างนี้อ้าวปิดออกมา อ่ะนะครับเปิบโอเคคราวนี้ก็ สิ่ <coughs> งแรกได้ได้จากข้างในนะครับสองอย่างนะครับคือหนึ่งนะครับเคสนะครับกับสองนะครับนี่เป็นคู่มือนะจ๊ะคู่มือก็โยนมันทิ้งไปนะจ๊ะเดี๋ยวค่อยอ่านนี่กล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับตืดตืดนี่กล่องสภาพของกล่องเอาตรงๆนะมันเป็นแบบ ก็ พลาสติกแบบเกรดโหลๆครับแต่ว่ามันก็ดีแต่มันดีกว่าถุงผ้าไงคือถ้าเกิดเป็นแบบเห็นไหมครับพวกอะไรอ่ะไอ้พวก Shure ที่ไม่รุ่นไม่ถึงหมื่นอ่ะหรือว่า Sennheiser เรื่องที่ไม่ถึงหมื่นอ่ะมันให้เป็นผ้าอย่างเงี้ยก็ปกป้องดีกว่าผ้าแหละคุยกันตรงๆตอนนี้แกะมานะครับปึ๊บ นี่ตรานตรานว้าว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  ว้าวว้าวว้าว มันมีสามสีนะครับ สีดำ สีน้ำเงินและสีแดงพี่อันก็เลยเอาสีน้ำเงินมานะครับ มันดูคลาสสิกมากกว่า มีซองกันชื้นมาให้ด้วย ใส่ซองกันชื้นมาทำไมครับ โอเค ไม่เข้าใจโยนมันไป นี่เฮ้ยวัสดุเกรดดีมากนะ ที่พี่อันอ่านในอินเทอร์เน็ตนะครับเขาใช้บอกเขาใช้ว่าเป็น zinc นะครับ คือสังกะสีตัวนี้เลื่อนได้ครับ ตัวนี้เลื่อนได้ โอเคเฮ้ยหนักหนักด้วยหนักด้วย โอเคครับ นี่นี่นี่ก็ตรงนี้นะครับ ก็จะมีคำว่า alctron dk นะครับหนึ่งพันนะครับ แล้วก็มี on off นะครับ ตัวนี้ก็จะนี่เห็นนะครับ มีเป็นแบบไม้ ตัวนี้ก็ที่เสียบนะครับ ไม้ตัวนี้ก็เสียบกับขาตั้ง โอเค เดี๋ยวเราก็มาลองกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนี่แต่วัสดุดีมากอะวัสดุดีมาก ประทับใจวัสดุนะครับ ใช้สังกะสีอย่างดีอะ นี่นี่ดูดูดูแบบ เฮ้ยของดีอะของดีมากเลยอ่ะคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการ unboxing อย่างเดียวไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าประมาณจะห้านาทีแล้วล่ะ ก็เดี๋ยว คลิปหน้าก็มารีวิวเสียงนะครับ คลิปนี้ unboxing ไปก่อนเนี่ยแต่อยากจะให้ดูจริงๆอะว่า เฮ้ยเพราะเดี๋ยวคลิปมันยาวไปมันจะไม่มีคนดูนะนี่ก็เป็น unboxing มาตึ๊ดตึ๊ด เจ๋งอะเจ๋งมากเลยอะวัสดุพูดตรงๆนะวัสดุเกรดดีมากเลย นี่ปึ๊ดนะครับนี่ อันนี้เดี๋ยวให้ดูกล่องด้วยแล้วกัน กล่อง กล่องก็คือว่า อ่ะเรามารีวิวกล่องมันหน่อยแล้วกัน บุแบบธรรมดามาก อ่ะเรามาดูนะครับ โฟมที่ใช้ โอ้โห เขาบอกนะครับ ก็เป็นโฟมธรรมดา แต่มันดีกว่าผ้าแน่นอนอ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณต้องการนะครับ แบบ คือไม่เข้าใจอ่ะว่าในไอ้พวกเคสของมือถือถ้าเกิดใกล้ของไมโครโฟนนะครับถ้าเกิดคุณอยากได้ คุณก็ต้องซื้อต่างหากนะประมาณ สามพัน นะครับ สองพัน เอาแบบเกรดดีๆแต่ว่าไอเนี่ย ก็ได้มาแถมก็ถือว่าดีนะ มันดีกว่าถุงผ้าเพราะเราก็ไม่ได้โยนอะไรอยู่แล้วไง โอเคนะครับ ข้างในก็ธรรมดา แต่ว่ามันดีกว่าถุงผ้าในราคา สองพันเก้าร้อย บาทมันก็ดีดีมากเลยดีมากเลย ไม่เข้าใจอ่ะ Shure ขายประมาณ สี่ห้าพันอ่ะ Shure ไอ้ห้าแปดนะครับ หรือว่าไอ้นั่นน่ะ Sennheiser อ่ะไอ้รุ่นแปดสี่ห้ารุ่นอะไรพวกนี้รุ่นขายสี่ห้าพันไม่ยอมแถมกล่องให้อ่ะแถมแต่ถุงผ้า เนี่ยดีมาก โอเคครับ ก็จบคลิปนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ นี่ เฮ้ย โครมแบบดูเงาสวยงามมากอะดูเงาสวยงามมาก โอเคครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้คลิปนี้เป็น unboxing นะ no no sound นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าอ่า sound แล้วกันนะจ๊ะ ไปเต็มๆนะครับ นี่ก็แบบให้ดูชัดๆนะครับ unboxing เนี่ยเฮ้ยดี ดีของก็ดีอ่ะ ของก็ดีแบบ เดี๋ยวคราวนี้จะมาดูว่าเสียงดีหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอยากรู้อยากรู้ เพราะว่าเขาทำผลงานไว้ได้ดีมากนะครับกับ เอ็ม ซี ศูนย์ ศูนย์ สาม เอส นะครับ ขายขายแค่ครึ่งเดียวของ Rode นะครับ แต่เขาบอกว่าให้ใกล้เคียง Rode นะครับ ใกล้เคียง Rode กับอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็เป็นไอ้ไมค์เขาเรียกอะไร ยู เอส บี อ่ะ ยู เอส บี รุ่น สี่ ห้า แปด ตอนนี้ไม่มีขายนะ เพราะว่าเข้ามาปุ๊บแล้วขายดีมากก็หมดก็เนื่องจากคุณทำสองผลงานนี้ไว้ดีอ่ะเราก็เลยสนใจนะว่าไมโครโฟนคุณจะไอ้ dynamic คุณจะดีหรือเปล่านะครับ โอเค แต่วัสดุดีมากดีมาก เพราะไม่มีใครมาทำรีวิวเลยไอ้ตัวนี้เห็นรีวิวก็คือเข้ามาปุ๊บก็แบบร้องเลยนะครับ ขอโทษมึงจะรู้ไหมครับ มึงจะรู้ไหมครับ เพราะว่าเข้ามาร้องเลยเราก็ไม่รู้หรอกครับ คุณก็ต้องมาทำเปรียบเทียบธรรมดานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับว่าเปรียบเทียบธรรมดาเป็นยังไงนะจ๊ะ